บรรดาเมียหลวงมีร้องเฮเมื่อจูน เพ็ญชุลีภรรยาของหนุ่มกะลาชนะคดีกรณีฟ้องมือที่สามเรียกร้องเงินสูงถึงสิบล้านบาทจากกรณีที่จูน เพ็ญชุลีภรรยาของนักร้องชื่อดังหนุ่มกะลาตัดสินใจเดินหน้าฟ้องร้องสาวมือที่สามและศาลได้รับฟ้องเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยทางด้านจูนได้เรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินสิบล้านบาทและล่าสุดช่วงเช้าวันนี้วันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลพบุรีนายอนุสรณ์ อสุรพงษ์หรือทนายพัฒน์พร้อมจูน เพ็ญชุลี หนูแก้วภรรยาหนุ่มกะลาหรือณพสิน แสงสุวรรณนักร้องชื่อดังได้เดินทางมาไกล่เกลี่ยค่าเสียหายคู่กรณีโดยวันนี้คู่กรณีไม่มาแต่ทนายความของคู่กรณีส่งเสมียนมาฟังการพิจารณาและศาลได้มีคำสั่งให้คู่กรณีจ่ายให้คุณจูนเป็นจำนวนเงินสูงถึงสี่ล้านบาท ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะสุดในประวัติการณ์มาดูทางด้านทนายความหรือทนายพัฒน์ทนายเมียหลวงได้โพสต์ไว้ว่า เรื่องนี้เป็นวิทยาทานให้แก่สังคมโดยรวมครับต่อไปก็รอดูว่าจำเลยจะอุทธรณ์ตามสิทธิของจำเลยหรือไม่นะครับ ถ้าถึงที่สุดเมื่อไหร่ก็บังคับคดีตามกฎหมายต่อไปขอบคุณที่ไว้ใจทีมเรานะครับขอบคุณที่เลือกเราเราจะดูแลเมียหลวงต่อไปคดีนี้ได้ค่าทดแทนเยอะสุดในประวัติการณ์ แฮชแท็กแพงที่ไม่ต้องพยายามจูน เพ็ญชุลี หนูแก้วส่วนทางด้านคุณจูนเปิดใจบอกว่าพอใจในคำตัดสินของศาล แต่ก็ต้องคอยดูต่อว่าจำเลยจะมีการอุทธรณ์ต่อ ต่อไปหรือไม่อย่างไร ถ้าคู่กรณีไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลถึงที่สุดแล้วก็ต้องมีกระบวนการการบังคับคดีกันต่อไป ส่วนทางด้านความสัมพันธ์ของคุณจูน เพ็ญชุลีกับหนุ่มกะลานั้นยังไม่มีการหย่าขาดกันเกิดขึ้นทั้งคู่ยังทำหน้าที่ในฐานะพ่อและแม่ที่ดีของลูกต่อไป
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม รู้ลึกรู้จริง รู้ก่อนใคร กดติดตามไว้อัปเดตทุกวัน ชาวดาวอีรันกาซิบกาซิบ